การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ PLC เพื่อพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาตามบริบทท้องถิ่นจังหวัดนครปฐมของกลุ่มภัยพิบัติ โดยบูรณาการทั้ง สาม กลุ่มสาระจำนวน สี่ วิชา ได้แก่ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วิชาภูมิศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิชาทัศนศิลป์สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ วิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานสอง และวิชาภาษาจีนพื้นฐานสองค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ ทางด้านความรู้ นักเรียนสามารถอธิบายความหมายประเภทของงานจิตรกรรมประติมากรรม และสามารถอธิบายในเรื่องของความรู้และแนวคิดในการจัดการภัยพิบัติในมิติต่างๆ รวมทั้งอธิบายกระบวนการเกิดภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินไหว สึนามิ และไฟป่าได้ถูกต้อง ทางด้านทักษะ นักเรียนสามารถปฏิบัติงานในการสร้างสรรค์ผลงานโมเดลภัยพิบัติได้ อีกทั้งสามารถนำเสนอความรู้ กระบวนการวางแผน การป้องกันและการรับมือ การฟื้นฟูในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงต่างๆ ที่จะเกิดภัยพิบัติได้ ทางด้านเจตคติ นักเรียนจะตระหนักถึงความสำคัญ การป้องกัน การเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ภัยพิบัติได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมค่ะ ขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยคุณครูปณิสรา ในรายวิชาภูมิศาสตร์ เริ่มจากให้นักเรียนร่วมกันตอบคำถามใช่หรือไม่ เกี่ยวกับความรู้ภัยพิบัติเพื่อเป็นการทดสอบความรู้ จากนั้นคุณครูก็จะมีการเปิดสื่อ PowerPoint เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้และร่วมกันอธิบายในเรื่องของกระบวนการเกิดภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินไหว สึนามิ และไฟป่า รวมทั้งในเรื่องของการป้องกันตัวและการเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ของภัยพิบัติต่างๆได้ โดยในแต่ละกลุ่มจะต้องมีการแสดงความคิดเห็นในเรื่องของในเรื่องของหัวข้อว่า ในฐานะของพลโลก เราสามารถช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกได้อย่างไรบ้างจากเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆค่ะ ในรายวิชาที่สอง วิชาทัศนศิลป์ โดยคุณครูอรณัชชา ก็จะมีการเริ่มทบทวนความรู้โดยใช้คำถามใช่หรือไม่ จากนั้นจะให้นักเรียนร่วมกันสร้างผลงานโมเดลภัยพิบัติในแต่ละกลุ่มตามหัวข้อที่ได้รับมอบหมาย และให้ตัวแทนกลุ่มนำเสนอผลงานในการสร้างสรรค์ผลงานครั้งนี้ว่ามีแนวคิดและมีความสำและบอกความสำคัญประโยชน์ของการสร้างสรรค์ผลงานในครั้งนี้ และให้เพื่อนๆร่วมกันแสดงความคิดเห็น จากนั้นคุณครูให้คำแนะนำและประเมินผลงานค่ะ ต่อไปรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน สอง โดยคุณครูสุธรรมาจะให้นักเรียนตอบคำถามเกี่ยวกับภัยพิบัติ จากนั้นให้นักเรียนอธิบายความหมายและปัญหาในเรื่องของภัยพิบัติ โดยใช้ภาษาอังกฤษและคำศัพท์ภาษาอังกฤษ และเปิดสื่อในเรื่องของการให้ความรู้แก่ผู้เรียน และให้นักเรียนอธิบายสาเหตุ และปัญหาแนวทางร่วมกัน จากนั้นจะให้มีการฝึกซ้อมพูดนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษ และให้ตัวแทนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอในเรื่องของแนวคิดและแนวทางสาเหตุต่างๆของภัยพิบัติ รวมทั้งร่วมกันแสดงความคิดเห็นในเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษที่ถูกต้องด้วยค่ะ และวิชาสุดท้ายคือวิชาภาษาจีนพื้นฐาน สอง โดยคุณครูสุทธิตา ก็จะมีการทายรูปภาพเกี่ยวกับภัยพิบัติ การทายคำศัพท์ที่ปรากฏขึ้น เพื่อให้นักเรียนได้ร่วมกันอธิบายและการบอกคำศัพท์ที่ถูกต้องการออกเสียงในเรื่องของการใช้ภาษาจีน จากนั้นก็จะให้นักเรียนมีการฝึกซ้อมในการพูดนำเสนอของแต่ละกลุ่ม โดยใช้ทักษะภาษาจีน ในแต่ละกลุ่มก็จะมีการออกมานำเสนอในเรื่องของการบอกแนวทางแก้ไขปัญหา และการอธิบายในเรื่องของแนวทางในการที่จะป้องกันตัวอย่างไรให้ถูกต้อง โดยใช้ภาษาอังกฤษและภาษาจีน ต่อไปจะเป็นการนำเสนอผลงานคลิปทางด้านสามภาษาค่ะ
Today we will present the topic of tsunami.
Underwater volcanic eruption Three for split or tectonic plate eruption Earthquake Underwater landslide.
Tropical Cyclone or Underwater The Nuclear Threat หรูเหอหยิงตุ้ยไฮเซี่ยว
一、观察水位。二、称道高处。三、赶紧离开海岸。
Impacts of tsunami on human and society. One. Loss of lives and missing society. Two. Injury from accident.
Three. Spread of waterborne diseases. Four. Damage to home and building. Five. Take a long time to recover. Societal condition.
ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ภูเขาไฟระเบิด Volcanic eruption.
The cause of volcanic eruption is the movement of tectonic plates, which increases pressure on magma beneath the Earth's surface.
When the pressure becomes too high, the magma is forced upward and reaches the surface.
Once the underground pressure builds Excessively magma and gas erupt in the form of lava.
The prevention of volcanic hazards from Mount Fuji involves monitoring systems.
Such as installing systems to monitor tectonic plate movement and detecting eruption signals.
These methods detect volcanic activity, providing time for warning and evacuation.
The impacts of a volcanic eruption include destroying the environment, affecting public health,
causing economic damage, and forcing people to evacuate. Thank you. 火山喷发
怎么如何防护？
方法全外套耳胡子。
方法戴上卫生口罩。
方法不应给多再见住不理。
谢谢。
กลุ่มไฟป่าหรือ
Wildfire.
The
Impact
is caused by the rapid spread of fire, causing damage to the forest in that area.
Wildfires are caused by the fission of tree branches in winter, dry air, burning of forests.
How to prevent a wildfire? One. Avoid doing activities related to fire in the forest. Two. Make an embankment or dig a ditch. Three. Get rid of materials fuel along to a fire.
Living together, we must come together and use a wet cloth to cover our mouth and escape together in the same way.
木林大火怎么如何防护？
小心再生林立生火。
二、避免饮食火灾。
中间防火屏障。
พวกเราขอขอบคุณค่ะ เซี่ยเซี่ย
Thank you.
พิบัติทางธรรมชาติ แผ่นดินไหว Earthquakes.
Earthquakes occur due to several reasons including tectonic plate movement when tectonic plates collide or move apart, the earth crust vibrates.
Volcanic eruption release massive energy leading to earthquake.
Stay away from buildings and move to an open area.
Develop early warning system, sensor and alert system help people prepare and evacuate rescue time.
Educate community, raising awareness and training people on safety measures save lives. Storing emergency ready to eat meat.
地震如何防范
蹲在地上 นั่งยองๆหรือหมอบใต้โต๊ะ
找一个空旷的地方 ไปสถานที่ที่โล่ง
เป่าซื่อเชิงซี่ ทำตัวเองให้มีสติ
禁止电梯 ห้ามใช้ลิฟต์
เปียเจียว。